ออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
ใครตัดสินใจรับ ใครเป็นคนตัดสินใจ
ก็
ก็คุยกันอะเนาะว่ายัง
คุยกันนะครับ
อือหือค่ะทำไมถึงเลือกงานนี้
ไง
เร็วสุดมั้ง
อ๋อ ทำไมเดี๋ยวมันไม่ทันใจเหรอหรือว่าไง
ไม่ ไม่หรอกครับก็เห็นพี่เก๋เขาโทรมาบอกเออเนี่ยตอนนี้วันนี้ว่างไหมเพราะผมเพิ่งปิดละครเมื่อวานนะครับเขาก็เลยบอกว่าก็มีวันพุธมีงานก็บอกโอเคก็ได้
อืม
ถือว่าเป็นการเปิดตัวคู่กันครั้งแรกหรือเปล่า เปิดตัวในฐานะแบบว่าเหมือนก็เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกหรือเปล่า
ก็
ได้ไหม
คือ ตอนนี้ก็ยังจริงๆแล้วมันก็คือแบบก็จริงๆแล้วมันคือมันกำลังก็ยัง
ก็คือเป็นแฟน
เราก็ยังดูกันอยู่อะนะคะเออ
มันคือมันดูกันอยู่จริงๆนะเพราะว่ามันเร็วมากเลยนะพี่
ใช่แต่ว่ามันเป็นงานคู่กันงานแรก
คือแบบ
แต่ก็ยังยืนยันว่ายังไม่ใช้คำว่าแฟนตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ติดที่อะไรอะคะ
ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้เรียกว่าอะไรหลายๆคนจับจ้องว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ก็เป็น ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนเป็นคนที่คือยังคุยกันยังแบบดูใจกันอยู่จริงๆเพราะว่า
ยังศึกษา
ใช่ครับเพราะว่า กี่เดือนนะ2 เดือนป่ะ
2 เดือนค่ะ
แค่2 เดือนเองครับ
อืม
ต้องใช้ ต้องใช้แบบมันต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับผมว่านะครับ
แล้วส้มนะคะอะไรทำให้เขาแบบว่ารู้สึกชนะใจจนแบบว่าอยากจะศึกษาดูใจต่อไป
ก็เขาก็แสดงความจริงใจอะค่ะเขาเป็นคนแสดงความจริงใจแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนในทุกๆ
อืม
ก็บอกเขาไปดิว่าชมว่าผมตาหวานละลายใจ
เรื่อง
ละลายใจ
ไปชมตอนไหนเนี่ย
หลงเสน่ห์เขาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็จริงๆคือความจริงใจของเขาเนี่ยแหละค่ะก็คือเขาเข้ามาก็บอกตรงๆว่าเออเขาก็เข้ามาจีบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่ส้มตั้งเป้าไว้คะเมื่อไหร่ว่าจะพิจารณาเลื่อนขั้นเขาเป็นแฟนสักทีนึง
เป็นแฟน มันก็ไม่มีระยะเวลานะคะก็คือคงดูกันไปก่อนมากกว่าค่ะมันเมื่อถึงเวลามันก็คงรู้กันเองว่าเออเราควรจะเป็นแฟนกันหรือยังอะค่ะ
คือผมว่า
อย่างวาเลนไทน์
อย่างก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้เป็นข่าวแต่ตอนนี้ค่ะพอเป็นข่าวแล้วเวลาบรรยากาศในการถ่ายทำในกองเวลามันจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกันมากขึ้นหรือว่าอายกันกว่าเดิมไหมอะไรประมาณนี้เวลา
มันปิดกล้องไปแล้วไง
หลัง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อ๋อก่อนหน้านี้ครับก็ปกติก็จะไม่ค่อยคุยกันครับตอนนี้ก็จะไปนั่งคุยกันมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็แบบ กินข้าวส่วนมากเขาจะกินข้าวแล้วผมจะมาทีหลังเขาก็แบบชวนเขาไปนั่งกินข้าวด้วย
อืม
แต่ว่าก็จริงๆก็
คือเราไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันก็เลยไม่ได้มาเขินอะไรกันมากอยู่แล้ว
ไม่ค่อยได้เจอกัน
แล้วเมื่อวานนี้วาเลนไทน์
ค่ะ
ได้มี
ไปไหนมากันคะ
มาทำคะแนนอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ให้ของขวัญให้อะไรกัน
ยังไม่ได้ให้เลยครับ
ก็ยังไม่ได้ให้ค่ะว่าต้องมาเจอกันวันนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้ให้เลยครับ ใช่ครับ
ทำไมเมื่อวานนี้ติดงานทั้งคู่หรือว่าไง
เมื่อวานติดงานแล้วอีกอย่างคือพอเสร็จงานรถมันติดมากเลยครับ ก็เลยไม่ค่อย อยากจะขับรถมาในเมืองเพราะผมเป็นคนหงุดหงิดมากเลยอะวันวาเลนไทน์รถติดแล้วเดี๋ยวไปเอาลงที่คนอื่นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า
แสดงว่าวันนี้มาเจอกันแล้วก็อาจจะไปฉลองวาเลนไทน์ย้อนหลังหรือเปล่า
อาจจะมี
ครับ
ได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าวันนี้ต่างคนต่างเตรียมให้กันแล้วหรือว่ายังไม่มี
เป็นที่ไหนเอ่ย
มีของขวัญมาให้กันไหมวันนี้
เปล่าวันนี้
เหงื่อตกว่ะ
ฟัน
แสดงว่ามี
ฮะ
อมยิ้มขนาดนี้
ไม่ว่าอมยิ้มเพราะว่าวันนี้อยู่พารากอนเดี๋ยวแอบแบบบอกเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยววิ่งซื้อ
แอบไปซื้อ
แล้วเธอจะบอก
ไม่ละเล่นครับก็เดี๋ยว ก็ดูครับ
อ่าฮะ
มันไม่ได้อยู่ที่ของขวัญครับ
โอ้มันอยู่ที่ไหนอะคะ
ใช่ไหม
สรุปเตรียมไหมเนี่ย <laughs> งง
อ่ะแล้วส้มล่ะ
อยู่ที่
ค่ะ
คะมีอะไรให้ฟานไหม
ก็มีค่ะก็มีค่ะก็มีเตรียมไว้ค่ะ
คิดไว้แล้วหรือว่าซื้อไว้แล้วด้วยคะ
เตรียมไว้แล้วหรือเปล่า
เตรียมไว้แล้วค่ะ
สรุปว่าให้วันนี้แน่นอน
บอกนิดนึงได้ไหมว่าเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาดูเองเหรอเขายังไม่เห็นเลยค่ะ
แต่ว่าเป็นของที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือว่าเป็นของที่เราตั้งใจที่จะให้คะ
แต่ให้
คืออยากจะให้ได้ใช้มากกว่าค่ะเป็นของที่ได้ใช้มากกว่า
แสดงว่าเป็นของที่ใช้ได้ติดตัวทุกวัน
ทุกวัน
อย่างนี้ปะ
ทุกวันไหมคงไม่แต่ว่าเขาคงใช้ได้อะค่ะ
พูดอย่างนี้แล้วฟานพอจะนึกออกไหมว่าเป็นไร
ผู้หญิงเตรียมไว้ให้แล้ว
ไม่ครับ อย่า
อยากได้อะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
อย่าลดกดปวดท้องผมเป็นโรคกระเพาะไง
เออใช่
นี่ชอบซื้อยาแก้ปวดท้องมาให้
อ๋อ
ผู้หญิงเขาเตรียมไว้ให้แล้วพี่ปานเองมีแบบ
แต่จริงๆแล้วแปลกนะนี่ ปกติแบบ คือนี่คุยกันอะส่วนมากเขาจะทำเหมือนผู้ชายมากกว่าผมจะเป็นผู้หญิงนะเนี่ย เพราะว่าแบบเขาก็จะซื้อยามาฝากเอาอาหารมาขับรถให้ด้วย
เขาเป็นคนดูแลเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่เป็นคนดูแลมากกว่าครับ
ประทับใจเขาตรงนี้หรือเปล่า
ก็ประทับใจตรงนี้แหละครับ
เพิ่งมาดูหรือเปล่า ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือกำลังศึกษากันอยู่
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่อีกนานแค่ไหนแม้เราจะเปิดโอกาสให้กันอย่างนี้ใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยฟานหรือว่ามันต้องแบบศึกษากันนาน
ก็ ใช่ต้องศึกษากันนานๆครับใช่ไหมมันต้องใช้เวลาครับเพราะว่าคือถ้าเป็นแบบถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ผมเขาก็ตอนนี้คือไม่มีใครรู้ว่าคุยกัน
ค่ะ อืม
แต่ผมบอกวันที่ผมจะไป ตัดสินใจคุยกับเขาผมก็บอกนักข่าวเลย ซึ่งถ้าตอนนี้ถ้าเป็นคนอื่นคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้
อืม
ผมว่าคิดว่ามันก็เลยคิดว่า การดูกันมันนานมันนานหน่อยเพราะว่ามันเริ่มมาแค่2 เดือนนะครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวพร้อมแล้วคง บอกเองครับ
อืม
แล้วส้มล่ะครับเชื่อใจพี่ปานตรงไหนเพราะก่อนอันนี้พี่ปานก็มีเหมือนมีข่าวเสียหายๆเหมือนกันบ้างอะครับ
ส้มล่ะ นี่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตอนแรกก็มันก็ไม่ใช่เข้ามาแล้วจะเราต้องเชื่อกันอยู่แล้วอะค่ะก็คืออาศัยการคุยกันแล้วก็ถามมากกว่าว่าที่ข่าวที่มีมันเป็นยังไงก็จะถามเขาทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูไปเขาก็บอกว่าให้เราดูไปว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นข่าวหรือว่ามันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนการไว้ใจกันมากกว่า
จริงๆเพราะว่ามันต้องอยู่ในพื้นฐานของความเชื่อใจกันอยู่แล้วอะนะคะแต่ว่าเวลามันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันควรเชื่อแล้วเราเชื่อถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายๆว่าเชื่อใจกัน
ค่ะ
แล้ว
ฟานครับตอนนี้หยุดเจ้าชู้หยุดเที่ยว 100% หรือยังครับ
ผมไม่เคยเจ้าชู้อยู่แล้วครับ มันคือความคิดของคนอื่นครับ ไม่ใช่ความจริง
แล้วที่ได้คุยล่ะคะส้มคิดว่าเขาเจ้าชู้อย่างที่ข่าวเป็นหรือเปล่า
ผมเป็นคนปากหวานครับก็เลยดูเจ้าชู้ครับจริงๆแล้ว
แต่จริงๆเขา friendly
ตาเจ้าชู้
เลิกทำตาเจ้าชู้เหรอ
แต่จริงๆไม่ ก็ ผมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยได้เที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็จะส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายละครเสร็จก็กลับบ้านเลยครับ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ารายงานตัวตลอดเวลานะเนี่ย หรือว่า
หลังๆมาไม่ค่อยรายงานตัวด้วยโดนด่าประจำเลยเนี่ย
ส้มมีวิธียังไงบ้างหมายถึงแบบคุยกันให้แบบว่าเขาแบบ
เออสยบความเจ้าชู้เขายังไงอ่ะส้ม
อะไรอย่างเงี้ยตัวเราเวลา
มันไม่ได้สยบคือจริงๆเพราะว่ามันก็คุยกันอยู่แล้วเราก็บอกให้ชัดเจนมากกว่าว่าแบบเออเรื่องอะไรที่มันไม่ได้นะอะไรเงี้ยที่ส้มรับไม่ได้เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไร
หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรื่องเจ้าชู้ครับ
เที่ยว
เรื่องผู้หญิงผมก็บอกเขาเหมือนกันว่ามีเรื่องอะไรที่ผมรับไม่ได้เหมือนกันนะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรคะส้ม
เรื่องอะไร เรื่องอะไร บอกไปเรื่องอะไร นี่รู้ไหมว่าผม
เรื่องอะไรคะส้ม
ต้องบอกวาเลนไทน์ก่อน
ว่า
จริงบอกเลยนะ
บอกว่ารักเหรอ
เพราะมีหนุ่มๆมาบอกวาเลนไทน์เยอะเลย
จริงอ่ะ
ผมต้องชิงบอกก่อนเลย
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ก็บอก Happy Valentine
อ๋อ
นึกว่ามีคำว่าบอกว่าลงบอกว่ารักอะไรอย่างงี้เปล่า
โอ้ยคำว่ารักเนี่ยมันต้อง ใช้แบบเราอย่าไปพูดพร่ำเพรื่อเราต้องรู้สึกจริงๆก่อนตอนนึกออกไหมถึงเวลาก่อน ถ้าไปบอกแบบ2 อาทิตย์แรกไม่มีใครเชื่อหรอก
อืม